ยังโคตรชอบมึงดูท่าเดินมันเนี่ย ที่ขวาโยนอะไรออกไปไม่รู้อะกูยิงไปก่อนกูยิงมั่วกูยิงไม่แม่นด้วย จริงๆกูเล่นดาบนะฮะแต่ว่าช่างแม่งเด็กใครสนวะ โป้งโป้งว้าวแล้วกระสุนแม่งโคตรเยอะแม่งสี่สิบนัดไอ้น้อง คือว่าเจ๋งอ่ะเอ็มมาฟงเอ็มมาฟรอส โยนโยนที่อะไรไม่รู้อ่ะ อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดไอ้ไอ้อัปเกรด skill ไอ้ไอ้นี่ไม่มีมารยาทซะเลยนะไอ้น้อง มันเชี่ยอะไร แป๊บแป๊บ เจอกูมึงเจอกูอย่าให้กูชักดาบอย่าให้พี่ชักดาบน้องถ้าพี่ใช้ดาบนี่น้องจะสู้พี่ไม่ได้เลยไหมไม่รู้ว่ากูพูดไปงั้นแหละก็ยังไม่รู้เลยดาบทำมางานยังไงเฮียไปกูโยนกูโยนโยนไอ้เฮียเราไปไม่รู้ไอ้สักเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย come on man เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราวะเฮ้ย skill E กดเฮียอะไรไม่รู้กดไปก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้เฮียเราไปไหนแล้วไอ้สัตว์กู skill กูเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไอ้เฮียนี่ก็เฮล่าเฮล่า เฮล่าเฮล่า มัน ping เกินพี่บ่าว เกินไปเร็ว โอ้เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเหรอ ไอ้เหี้ย no cooldown โอ้โห shit โคตรเหี้ยเลย ว่าเดี๋ยวยิงอากาศก็ได้ stack เหรอ ไอ้ผมผมไอ้ stack ขี้บนหัวกูเนี่ย เหมือนผมผมสังเกตว่าถ้าผมยิงครบใช่ปะมันจะยิงแบบว่า น่ะมันจะยิงขี้ออกไปมันจะยิงระเบิดบูมอ่ะ ไอ้เดดพูลกูตัวอ่อนเลยตายหกตัว มันฆ่าใครก็ฆ่าไม่ได้ดีนะเขายังไม่ด่ากู อีกไม่นานหรอกกูว่าเดี๋ยวเขาก็ด่ากูแล้วเนี่ย ไม่ skill E ใช่ไหมที่มันเป็นวงๆรอบๆตัว ต้องลองต้องลอง พอเปิดวงอะไรไม่รู้ไปกันเลยครับ เอ้าที่ไปไหนวะ มาดิมาดิมาดิ come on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  กลับไปใช้ปืนดีกว่านะกลับไปใช้ปืนดีกว่านะกลับไปใช้ปืนดีกว่านะครับกลับไปใช้ปืนดีกว่านะครับ ออกไปตลอดตายวู้กูยิงไม่แม่นกูยิงไม่แม่นแต่กูยิงอยู่ ยิงไม่แม่นแต่ยังยิงอยู่ยิงไม่แม่นแต่ยังยิงอยู่ใครเปิดที่อะไรเข้ามาเดดพูลเหมือนกันมึงมานี่ดิ ว้าว นี่ก็โกดีดิก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะเฮ้ยเจเดวิลมากูปิงกูปิงกูไม่สนสับปืนดูสับปืนดู โอ้ยกูเฮ้ยกูขอโทษกู อ้า ออกไป ไอ้เหี้ยเดวิลไอ้สัตว์มึงโดน nerf ยิงปะเนี่ย
One week later.
Lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout, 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 shout.